โอนเงินกลับไทยทำไงดี เดินทางไปด้วยกันในต่างแดนกับเฉลิมชัยจมณี และนี่คือออกทะเล The Series Oversea Storytelling สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมมาพูดเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในต่างแดนเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า อันนี้เนี่ยเรามาอยู่ในมุมมองของการโอนเงินหรือการนำเงินกลับประเทศ ก็อย่างที่ทราบครับทุกคนเนี่ยเวลามาทำงานในต่างประเทศใช่ไหมครับ ก็จะต้องการที่จะหารายได้ที่มากกว่าตอนที่เราอยู่ที่ประเทศไทย แล้วเราก็เอาเงินที่เราหาได้เนี่ยโอนกลับหรือส่งกลับไปที่บ้านของเรานะครับ คราวนี้เนี่ย ด้วยความที่การส่งเงินกลับบ้านมันมีหลากหลายวิธีเนี่ยวันนี้ผมอยากจะมาแชร์ว่า มันมีวิธีไหนบ้างนะครับ แล้วก็ ในมุมมองผมเนี่ยคิดว่าวิธีไหนมันถึงเป็นวิธีการที่ดีนะครับ แล้วก็ลองคุยกันว่าจริงๆแล้วทุกคนใช้วิธีไหนกันบ้างในการโอนเงินกลับประเทศนะครับ วิธีแรกเลยที่ง่ายที่สุดนะครับก็คือการโอนระหว่างธนาคารต่อธนาคารนะครับ หมายความว่าตัวเราเองตอนที่เราอยู่ที่ต่างประเทศใช่ไหมครับ เราก็ได้รับค่าจ้างเป็นเงินสกุลประเทศนั้นๆ เช่นที่ผมอยู่เนี่ยผมก็รับเป็นดิแฮมนะครับ ก็คือเป็นของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ แล้วก็พอเราได้เงินตรงนี้มาเราก็สามารถที่จะทำการ transfer โดยการให้ตัวธนาคารเอง เป็นเจ้าของผู้ทำธุรกรรมให้เรานะครับ ก็ทำการโอนเงินจากบัญชีที่เรามีอยู่ที่ดูไบส่งไปให้บัญชีที่ประเทศไทย ดังนั้นการส่งเงินไปให้บัญชีในประเทศไทยเนี่ยก็จะมีหลากหลายรูปแบบ ก็บางครั้งเขาก็ต้องการเป็น Swift Code นะครับ บางทีก็มี IBAN แล้วแต่ว่าเป็นยังไง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยน ที่เกิดขึ้น แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่ทางธนาคารจะเรียกเก็บกับเรา คราวนี้เนี่ยผมอยากจะชี้แจงอย่างนี้ครับ คือโดยรายละเอียดเนี่ยทั้งทุกรูปแบบที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับ มันจะเป็นรูปแบบของค่าใช้จ่ายที่ถูกแยกออกมาในส่วนของค่าส่งเงินกลับประเทศนะครับ ก็มีในส่วนหนึ่งก็คืออัตราแลกเปลี่ยน ซึ่งอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าธนาคารหรือที่ไหนเขาให้อัตราแลกเปลี่ยนที่ดีกว่า ตัวนี้เราสามารถควบคุมได้ เราเลือกได้นะครับ ตัวถัดมาก็มีเรื่องของพวกค่าใช้จ่ายนะครับ ทั้งในส่วนของต้นทางและปลายทาง เช่นค่าส่งต้นทางเขาคิดกี่บาท หลังจากรับปลายทางเขาคิดกี่บาท นี่คือนอกเหนือจากตัวอัตราแลกเปลี่ยน แล้วก็ มีเรื่องของความร่วมมือกันของธนาคาร เช่นที่ผมบอกเนี่ยสมมุติผมอยากโอนจากธนาคารในดูไบนะครับไปธนาคารที่ประเทศไทย ต้องถามว่าธนาคารที่ดูไบเขาได้โคกับธนาคารที่ประเทศไทยหรือเปล่านะครับ บางครั้งการที่เขาโคกันเนี่ยมันทำให้อัตราแลกเปลี่ยนระหว่าง2ธนาคารเนี่ยดีขึ้น หรือค่าใช้จ่ายพวกฟรีต่างๆลดลงนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนที่เราอาจจะต้องเอามาพูดคุยกันนะครับ นั่นคือวิธีง่ายที่สุดเลยคือส่งระหว่างธนาคารต่อธนาคารนะครับ แต่ การส่งธนาคารต่อธนาคารเนี่ยมักจะเกิดค่าใช้จ่ายที่ผมพูดมาทั้งหมดนะครับ เยอะมาก ดังนั้นคนส่วนใหญ่หรือหลังจากนั้นมาเขาทำอะไรก็คือเขาไปในส่วนของ exchange นะครับ คือเขาเรียกว่าไป exchange ก็คือไปในส่วนของเคาน์เตอร์แลกเงินนะครับ ถ้าเป็นในประเทศไทยก็เป็นพวก Super Rich นะครับหรือทางของธนาคาร แต่ส่วนใหญ่เวลาเราไปแลกเงินกับทางธนาคารเนี่ยอัตราแลกเปลี่ยนของธนาคารก็มักจะไม่ค่อยดีนักนะครับ เราก็เลยเลือกในส่วนของอัตราแลกเปลี่ยนที่ค่อนข้างดี ซึ่งเหมือนกันครับ เราอยู่ที่ดูไบหรือเราอยู่ใน ประเทศต่างๆ เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะไปโอนเงินกับ exchange เจ้าไหนนะครับ สิ่งที่เราทำก็คือเราอาจจะถือบัตรเครดิตเข้าไป เราอาจจะถือ debit card เข้าไปนะครับหรือเราอาจจะถือเงินสดเข้าไป แล้วไปโอนเงินนะครับ บอกว่าวิธีการโอนเงินจาก Exchange มีหลายรูปแบบนะครับ ทั้งโอนเข้าบัญชีโดยตรงนะครับ โอนไปให้ Exchange ปลายทาง และให้คนแสดงบัตรประชาชนเพื่อรับก็ทำได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่าใช้จ่ายแตกต่างกัน ระยะเวลาแตกต่างกันนะครับ Exchange เนี่ยด้วยความที่มีอัตราแลกเปลี่ยนที่ค่อนข้างดีและ การโอนเงินใช้ค่าใช้จ่ายน้อยนะครับ สิ่งที่ต้องแลกมาก็คือเรื่องของระยะเวลา เช่นผมส่งวันนี้ผมอาจจะไม่ได้ภายในวันพรุ่งนี้ มันอาจจะใช้เวลา 2-3 วันหรือ 3-4 วันกว่าปลายทาง เขาถึงจะสามารถรับเงินได้ ดังนั้น มันมีเรื่องของการเทรดเรื่องเกี่ยวกับเวลาเข้ามานะครับ ดังนั้นทำให้การทำ exchange ของบางเจ้า เช่น ผมยกอย่างหนึ่งในเจ้าที่คนใช้กันทั่วโลกก็คือ Western Union Western Union เนี่ยเร็วมากนะครับ แต่ค่าใช้จ่ายในการโอนก็สูงมากเช่นกัน ดังนั้นความเร็วในการให้บริการนะครับ เครือข่ายในแต่ละประเทศต่างๆ ส่งผลกระทบต่อการแลกเปลี่ยนเงินตรานะครับ Exchange จึงเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่สำหรับคนที่อยากจะโอนเงินกลับประเทศ แต่ว่าเราไม่อยากจะเสียค่าแลกเปลี่ยนอัตราแลกเปลี่ยนแพงหรือค่าใช้จ่ายแพงแต่คุณรอได้ นี่คือทางออกที่ผมคิดว่าโอเค ก็ในดูไบก็จะมีพวก อัลนาซารีนะครับ มีอาราตามานีมี UAE Exchange นะครับ ก็หลายๆเจ้าก็ลองไปเทียบดูเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ ก็ไปดูได้นะครับ นอกนั้นก็มีวิธีอื่นๆ เช่นคริปโตเคอเรนซีหรือออนไลน์นะครับ บางคนเนี่ยเอาเงินไปเทรดเป็นบิตคอยน์นะครับหลังจากได้บิตคอยน์มาคุณก็เอาไปซื้อจ่ายใช้จ่ายเงินต่างๆ หรือไม่ก็โอนเงินกลับประเทศ ก็เป็นวิธีการในการโอนเงินรูปแบบหนึ่ง หรือบางคนใช้วิธีการเอาเงินเข้าไปใน PayPal นะครับ แล้ว PayPal ก็กลายเป็น wallet ที่คุณสามารถไปใช้ที่ไหนก็ได้ทั่วโลก ซึ่งคุณก็ไม่เชิงว่าเอาเงินกลับเข้าไทย แต่ว่าคุณสามารถใช้เงินในประเทศไทยได้อย่างสะดวกนะครับ ก็หลายหลายรูปแบบครับ หลากหลายรูปแบบ แล้วก็วิธีที่คลาสสิกที่สุดนะครับสำหรับคนที่ใช้การแลกเปลี่ยนเงินตรากันทั่วไปก็คือเงินสด ก็เป็นวิธีการเช่น คุณได้เงินสดมาจากดูไบคุณถือเงินสดนะครับ คุณต้องบินกลับไปที่ประเทศไทยนะครับ พอไปกับประเทศไทยปุ๊บ คุณก็ต้องไปที่เคาน์เตอร์ Exchange แลกเงิน แล้วคุณก็ไปแลกเงิน เป็นเงินสกุลไทยที่คุณต้องการนะครับ วิธีการนี้เนี่ย คลาสสิกมากนะครับเห็นข้อจำกัดเยอะแยะมากมายเช่นคุณต้องบินไปด้วยตัวเอง วิธีการส่งเงินค่อนข้างไม่ปลอดภัยนะครับการกำเงินไปมีความเสี่ยงเยอะแยะมากมายแต่เหตุผลที่วิธีนี้ยังคงเป็นที่นิยมในหลายประเทศนะครับก็คือ 1. การถือเงินสดเข้าไปใน Exchange บางที่เขาให้อัตราแลกเปลี่ยนที่ดีมากนะครับ เกิดขึ้นในหลายประเทศทั่วโลกนะครับมันเลยมีข้อกำหนดว่าการที่คุณจะเดินทางเข้าออกในแต่ละประเทศเนี่ยคุณสามารถพกเงินไป ได้ไม่เกินเท่าไหร่นะครับในกรณีของประเทศไทยก็คือกำหนดอยู่ที่การที่คุณสามารถนำเงินเข้าสู่ประเทศคุณไม่สามารถพกเงินเกินกว่า 20,000 เหรียญ US ดอลลาร์ เข้าไปในประเทศได้หรือเทียบเท่านะครับไม่ว่าจะเป็นเงินสกุลอะไรก็ตามก็จะไม่เกิน 20,000 US ดอลลาร์นะครับซึ่ง มันเป็นวิธีที่ป้องกันการ ฟอกเงินนะครับซึ่งวิธีนี้เนี่ยค่อนข้างคนใช้น้อยมากเนื่องจากมันมีความยุ่งยากซับซ้อนนะครับแต่ก็ยังมีคนบางกลุ่มที่ยังใช้วิธีนี้อยู่ซึ่งเป็นวิธีคลาสสิกบินกลับบ้านครั้งหนึ่งก็ถือเงินกลับไปนะครับ อันนี้ในมุมมองผมเนี่ยนะครับก็คือพูดตรงๆเลยว่าง่ายที่สุดหรือสะดวกที่สุดเนี่ยก็คือธนาคารนะครับแต่ว่าธนาคารเนี่ยเรทที่ได้เนี่ยค่อนข้างไม่ดีมากๆนะครับคนส่วนใหญ่เลยใช้วิธีการของ exchange นะครับก็คือไปที่เคาน์เตอร์แลกเงินและโอนเงินกลับประเทศหา exchange หรือตัวสาขาแลกเงินที่ให้อัตราต่อรองที่ดีนะครับ แล้วคุณก็จะได้ค่าส่วนต่างตรงนั้นไปซึ่งดีมากๆนะครับแล้วก็สะดวกสบาย ยุคสมัยนี้เนี่ยเป็นอย่างนี้หมดแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะ บอกให้ทุกคนทราบหรือคำนึงถึงกันนะครับก็คือ 1 เงิน US ดอลลาร์กับเงินดิแรมเนี่ยเป็นเงินที่ผูกกันหมายความว่าไงหมายความว่ามันไม่มีการลอยตัวนะครับก็คือค่า US ดอลลาร์เท่าไหร่เงินต่อเงินดิแรมก็จะเป็นเท่านั้นนะครับในที่นี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ1 US ดอลลาร์ต่อ 3.65 ดิแรมนะครับดังนั้นการซื้อเข้าขายออกเรทก็จะไม่ต่างกันมากนะครับผมยกอย่างเช่นเขาจะซื้อ US ดอลลาร์เรานะครับเขาก็ให้ดิแรมอยู่ประมาณ 3.64 นะครับหรือถ้าเราเอาเงินดิแรมไปขายนะครับหรือเขาขาย US ดอลลาร์เนี่ยก็อยู่ประมาณ 3.685 ซึ่งเขาก็กินส่วนต่างตรงนี้ไปเพื่อการใช้จ่ายทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยปัจจัยที่ผมสังเกตได้ว่ามันควรจะ เป็นที่ น่าสนใจสำหรับคนที่จะต้องโอนเงินกลับประเทศนะครับ1คือดูว่าตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทางเนี่ยมันเกิดค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับมันมีค่าใช้จ่ายแอบแฝงเยอะแยะมากมายนะครับหนึ่งในวิธีที่ผมทำง่ายๆเลยคือผมใช้เงินจำนวนน้อยๆนะครับลองโอนจากจุดหนึ่ง ไปอีกจุดหนึ่งเช่นผมโอนจากดูไบกลับไปที่ประเทศไทยนะครับด้วยวิธีการต่างๆที่ผมกล่าวมาหลายๆ exchange หลายๆที่นะครับเพราะหลายๆครั้งเนี่ยเขาไม่บอกค่าใช้จ่ายปลีกย่อยภายในนะครับบางครั้งเขาตัดจากต้นทางแต่ไม่ตัดปลายทาง บางครั้งเขาไม่ตัดต้นทางแต่เขาไม่ตัดปลายทางนะครับพวกนี้เนี่ยมันเป็นค่าใช้จ่ายยิบย่อยซึ่งมันเป็นทุกอย่างที่มันแอบซ่อนอยู่วิธีการง่ายๆคือลองทุกทางเลยครับแล้วคุณก็จะเรียนรู้ว่าวิธีไหนมันดีที่สุด และคุณก็จะ ได้วิธีแล้วก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน เมื่อคุณต้องเอาเงินกลับมาประเทศ แล้วก็ช่วยให้ประเทศของเรา มีรายได้นะครับจากการนำเงิน ชาวต่างชาติไหลเข้าสู่ประเทศไทยสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ ใครมีประสบการณ์ดีๆ ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์และติดตามกันได้นะครับ ทั้งทาง Spotify YouTube Facebook SoundCloud เพราะโลกนี้มันกว้างใหญ่ อยากให้เราออกทะเลไปด้วยกันครับ